สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์คืนวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรนะสำหรับดาวโจนส์ดาวโจนส์ปิดที่ ห้าสี่ศูนย์สองศูนย์ ห้าสี่ศูนย์สองศูนย์ นี่ค่ะ ตรงๆเลย สองศูนย์สี่ศูนย์ เด้งบนเด้งล่างนะคะ นี่ค่ะ สี่ศูนย์ อ่า ใครที่จัดตามพี่น้องทุกตัวก็ได้บนทั้งล่างนะ อย่างที่พี่น้องบอกว่าบางทีเห็นไหมพี่น้องก็เลือกให้แค่ตัวเดียว สี่ศูนย์ พี่น้องก็ไม่ได้เน้นให้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถึงบอกว่าอยากให้จับหมดเลย เพราะเดี๋ยวนี้พี่น้องจับให้จะเป็นคู่บนคู่ล่างค่ะนะ บางตัวเขาจะมีเป็นคู่กันนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะสำหรับดาวโจนส์นะคะ ก็เฮงๆปังๆนะคะ ติดๆกันเลยเนาะ ช่วงนี้ก็เฮงต่อเนื่องนะสำหรับดาวโจนส์ใครที่เป็นแฟนคลับของดาวโจนส์ก็ไม่ยังไม่ผิดหวังเนาะ เฮงๆปังๆกันนะคะ อ๋อ แล้วก็มีสมาชิกบางท่านนะคะ บอกว่าชอบเอาไปเล่นดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี ออกบ่อยนะคะ พี่น้องก็เลยเออเลยลองเข้าไปดูย้อนหลัง เออไปออก วี ไอ พี บ่อยเหมือนกันนะสำหรับ ใครที่ชอบลุ้นดาว วี ไอ พี นะคะ ก็ลองนะ ลองเอาไปลุ้นดู ส่วนดาว วี ไอ พี เมื่อวานนี้ก็ออกสามตัวด้วยนะ ออกอ่า เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ เก้าศูนย์เจ็ด นี่ แล้วก็ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่ด้วยค่ะ แล้วก็เข้าสามตัวด้วยค่ะ ก็ อ่า ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่เอาไปลุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยก็ดีใจด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ พี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูของคืนวันอังคารต่อเนาะ สำหรับวันอังคารนะคะ พี่น้องจับคู่ให้เหมือนเดิมค่ะ สิบสอง คู่นะคะ ไปกลับก็ ยี่สิบสี่ นะ แต่ว่ามีเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสาม เนาะ อ่า คู่ที่พี่น้องจับให้นะ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สามศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า ส่วนใหญ่มีแต่อะไรเอ่ย มีแต่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ วันนี้ สามตัว สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ สองสามศูนย์ เก้าสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ แปดเก้าศูนย์ นะคะ ส่วนสามตัวนะ อ่า สองตัวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องอยากให้จับหมดเลยนะ เพราะว่าพี่น้องเลือกให้ก็คือบางตัวจะมีคู่กันทั้งหน้าบวกหน้าลบนะคะ ทั้งหน้าบวกหน้าลบจะคู่กันบนล่างนะ เหมือนเมื่อวานนี้นะคะ โอกาสที่จะถูกบนล่างนะ ถ้าจับหมดทุกตัวนะ แต่ถ้าจะให้พี่น้องเลือกให้เอาแบบว่าอยากวัดดวงค่ะ ไม่ไม่อยากเล่นหมดทุกตัว ถูกก็ถูกไม่ถูกไม่เป็นไร แต่พี่น้องอาจจะเลือกให้ผิดคู่นะ แต่ว่าอ่ะ พี่น้องจะเลือกให้แล้วกันนะคะ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สามหนึ่งสามนะคะ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ อ่า ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่นะ อันนี้นะคะที่พี่น้องเลือกให้นะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ หนึ่งหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าสำหรับสามตัวที่พี่น้องชอบนะ ก็จะมี สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ เก้าสามหนึ่ง นะ ที่พี่น้องชอบนะคะ ส่วนสมาชิกชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนนี้ก็ขอให้ปังๆกันอีกเนาะขอให้ปังๆกันอีก ขอให้เด้งบนเด้งล่างอีกนะคะ และก็สมาชิกท่านไหนอยากลองอยากจะเอาไปลุ้น ดาว วี ไอ พี ก็ลองดูนะคะ เอาไปลุ้นสนุกๆเล่นๆก็ได้นะเผื่อจะออกอีกนะเผื่อจะไปออกดาว V อีก เพราะว่าเห็นสมาชิกบางท่านก็เอาไปลุ้นดาว V ด้วยนะคะ บอกว่าเข้าบ่อยถูกบ่อยด้วยค่ะ บางวันถูกบนล่างด้วยนะอ่าก็ดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ ดาว V เขาก็ไปออกนะคะออกอ่า เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็ทั้งทั้งบนทั้งอ่าได้ทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวด้วยนะ เมื่อวานนี้ที่ใครที่เอาไปลุ้นนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะ สำหรับดาวโจนส์เราก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไงขอให้เป๊ะๆปังๆกันอีกรอบหนึ่ง อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีสมาชิกบางท่านนะคะ ทักมาถามว่าอ่าคอมเมนต์ถามว่ามีไลน์กลุ่มไหมขอเข้ากลุ่มด้วย อันนี้เป็นพี่น้องก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าว่าจะสร้างไลน์กลุ่มดีไหมเพื่อที่จะ มาพูดคุยทักทายกันค่ะแชร์ความคิดแชร์ไอเดียกันนะคะว่าเออ รอบต่อไปอย่างหุ้นอย่างเงี้ยรอบเช้าไปตัวนี้และรอบบ่ายไปตัวไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใครมีหลักร้อยมาอ่ะ ไปหลักร้อยตัวนี้ดีไหมหรือคือมาแชร์ความคิดกันนะคะ และกลุ่มนี้พี่น้องคิดว่าจะสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ไว้ทักทายพูดคุยกันนะคะ ไว้ทักทายพูดคุยกัน แล้วก็ไม่เก็บเงินนะคะ เป็นกลุ่มฟรีค่ะ กลุ่มฟรีขอแค่ดูคลิปพี่น้องที่ YouTube นะคะ ให้จบตั้งแต่ต้นจนจบแค่นี้พี่น้องก็ดีใจแล้วค่ะ ก็เป็นให้กำลังใจพี่น้องด้วยการดูคลิปพี่น้องตั้งแต่ต้นจนจบก็พอแล้วนะคะ ส่วนกลุ่มพี่น้องไม่ไม่คิดที่จะเก็บเงินนะ ส่วนสมาชิกถ้าเห็นด้วยกับพี่น้องนะคะ อยากให้สร้างกลุ่มแล้วเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่ม ก็กดไลค์ให้พี่น้องนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ พี่น้องจะ อ่า ลองโหวตดูนะคะว่าใครเห็นด้วยนะ ถ้าเห็นด้วยก็พี่น้องก็จะได้สร้างกลุ่มขึ้นมาไว้พูดคุยกันนะคะ ไว้ทักทายไว้อย่างที่บอกนะคะ ไว้แชร์ ตัวเลขกันว่าเออรอบนี้เช้ามันออกตัวนี้แล้วนะ บ่ายน่าจะไปตัวนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็คุยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่น้องด้วยสำหรับดาวโจนส์คืนนี้ก็ขอให้เป๊ะปังนะคะ ตื่นมารับทรัพย์กันทุกคนนะ ขอให้เฮงต่อเนื่องกันอีกเนาะสำหรับสมาชิกดาวโจนส์เรานะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องด้วยนะ ชวนสมาชิกท่านอื่นๆมาอยู่ด้วยกันนะคะ มาอยู่กับพี่น้องพาเฮงขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ